สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปข้อความด่วนถึงคุณค่ะ ซึ่งใน อี พี นี้ เหมือนเดิมค่ะ เรายังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของใครนะ แต่ว่าหลายๆท่านที่เข้ามาก็อาจจะรู้แล้วแหละ เพราะว่ามันมันมันอยู่ที่ปกคลิปเนาะ แล้วก็ <laughs> แต่ว่าขณะนี้คือโบยังไม่รู้ไง เพราะว่าโบเองยังไม่ได้เปิดไพ่นะคะ แต่ว่าปกคลิปโบทำที่หลังเนาะ ก็หลายๆคนอาจจะถูกดึงดูดมาจากเลข อี พี นะคะ หัวข้อหรืออะไรใดๆก็ดีนะ ก็ คิดซะว่าเป็นบุญสัมพันธ์ อะไรที่มันเป็นพลังงานด้านดีก็รับไป อะไรที่มันไม่ใช่ก็ไม่ต้องเอาไป แค่นั้นเอง ไม่ต้องเอาไป take it serious ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อให้ได้แนวทาง ฟังเพื่อให้ตัวเองอะค่ะ มีพลังงานด้านบวก มี energy ด้านบวก โอเคนะคะ ทุกๆคน ก็รักแล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนฟังคลิปโบจบแล้วก็ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะ เพราะในนี้เราจะสอดแทรกข้อคิดแล้วก็คำแนะนำต่างๆที่หลายๆคนสามารถไปปรับไปใช้ได้นะคะ ก็ทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ อ่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้โบฝากกด subscribe นะคะช่องไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้อ่านไพ่ด้วยนะคะ และก็ ใครที่ รับชมคลิปนี้ฝากกดถูกใจให้แก่คลิปวิดีโอนี้กันไว้ด้วยนะคะ และคอมเมนต์หัวใจสองดวงนะเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีหรืออะไรที่ดีๆก็น้อมรับไปนะจ๊ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ วันนี้ไพ่นะคะ จะมาบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ในลักษณะไหน ขออนุญาตสับไพ่นะคะ นะใครที่อยากจะ support โบนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่แบบว่าถามกันมาหลังว่าโอ้ยอยาก support คุณโบจังเลยอยากจะช่วยคุณโบอ๋ออยากเป็นแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนหนึ่งที่ทำให้คุณโบได้แบบว่าส่งอะไรที่ดีๆให้กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ Super Thanks นะคะ มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ส่งส่ง Super Thanks มานะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะร่วมทริปเดินทางในการทำบุญหรือว่าเป็นกุศลบุญต่างๆเนาะร่วมกันก็เอ่อ ด้านล่างเลยนะคะเลขบัญชีด้านล่างหรือใครอยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มา ว้าวไพ่ Temperance มานะคะโอ้ดีนะเนี่ยพลังงานดีวันนี้ความสัมพันธ์ก็เหมือนจะดี King of Wands เจอคนเจ้าเสน่ห์เขาแล้วเชียร์ ใช่ไหม เจอคนเจ้าเสน่ห์เขาแล้วเชียร์โอ้ย ทำไมหกดาบมาล่ะความสัมพันธ์เก่า อ่า อืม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  คนคุยนะคะ คนคุยแฟนเก่า คนคุยและคนเก่าๆในความสัมพันธ์ โอเคนะ คุณอาจจะเป็นคนโสดก็ได้เนาะแต่ว่าวันนี้หัวข้อน่าจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆหรือคนที่แบบเคยหายไปเออคนที่เคยหายไปแล้วก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะ อ่ะไหนขอดูสิ่งที่เป็นตัวคุณหน่อยนะคะ ไหนขอดูความเป็นตัวคุณหน่อยค่ะคุณเกิดราศีอะไรทุกคนไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยกันนะดูก่อนนะเบื้องต้นเช็ค energy เบื้องต้นก่อนแล้วก็เช็คราศีเช็ควันที่เกิดเช็คอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคุณก่อนเนาะไม่ไม่ ยังไม่ต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่ะจนกว่าจะรู้ว่าข้อความนี้เป็นข้อความของคุณโอเคนะ King of Wands confirm เรื่อง King of Wands คุณเป็นคนที่อันดับแรกเลยคุณเป็นคนที่เวลาพูดอะไรทำอะไรก็ตามอุ้ยร้อนเปิดแอร์หน่อย <laughs> เวลาคุณพูดอะไรคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยแสดงว่าเนี่ยคุณใจร้อน เนี่ยโบพูดถึงว่าร้อนจังเลยเปิดแอร์ก่อนแสดงว่าคุณเป็นคนใจร้อน คุณเป็นคนใจร้อนคุณเป็นคนที่แบบว่าถ้าอยากจะได้อะไรต้องปุ๊บปั๊บเดี๋ยวนั้น action เดี๋ยวนี้ใครทำอะไรที่เอ่อถ้าสมมุติว่าคุณมีลูกน้องหรือมีบริวารอะไรเงี้ยให้เขาทำอะไรแทนคุณจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ คุณต้องลงมือทำเองเออต้องทำด้วยตัวเองต้องทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีความแบบ มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะมี sex appeal สูงนะอันนี้คือความเป็นตัวคุณนะคะสำหรับไพ่ใบแรกไพ่ใบที่สองค่ะอุ๊ปส์ขออภัยค่ะขออภัยนะโอ้โหทุลักทุเลมากเลยกับคลิปเนี้ยเนาะ <laughs> ใบที่สามค่ะเป็นคนคิดเยอะคิดมากตอนนี้บอกว่าคุณกำลังรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้คุณได้คิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจะการงานก็ดีหรือในความสัมพันธ์ก็ดี เหมือนมันมีอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้อง หยุดก่อนนะหยุดสถานการณ์บางอย่างไว้แล้วไปโฟกัสที่ตัวเองได้แล้ว เลิกคิดมากหยุดคิดมากได้แล้วแล้วไปโฟกัสที่ตัวเองได้แล้วอะไรประมาณนี้แสดงว่ามันต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณใจร้อนและต้องรีบตัดสินใจแน่เลยก่อนหน้านี้ใช่ไหมคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูค่ะเห็นชัดเลยคือมีความเป็นเมษสิงห์ธนูมีความเป็นเอ่อราศีกุมด้วยนะคะแล้วก็มีความเป็นราศีกันด้วยนะคะกุมกันหนักๆกุมเลยอ่ะเออหนักๆกุมเลยเมษเลยแล้วก็กันเลยนะน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าใช่นะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะทีนี้ขอดูนิดนึงค่ะในเอ่อเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับคนเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนคนนี้นะ อืมรู้สึกสับสนรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาแหละดูเหมือนจะไม่มั่นใจในตัวเขาเพราะเขาไม่พูดไม่ action ไม่อะไรใดๆทั้งนั้นใช่ไหมเขาดูแบบไม่ action อะไรอาจจะพูดแหละแต่ว่าไม่ได้ action อะไรนะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนเนี้ยเขามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างโอ้เก้าถ้วยเก้าเหรียญอืมโอเคเข้าใจแล้วต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองคุณเองก็เลยมีความไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์ที่มันเดินเรื่องไปอยู่เนี่ยหรือความสัมพันธ์ที่มันดำเนินเดินไปอยู่เนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ไหน เพราะคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังมาโฟกัสที่ตัวเองและรักอิสระ ตัวเขาก็ยังพึงพอใจในสถานะณปัจจุบันนี้ มันยังดูคลุมเครือค่ะ เพราะไพ่ The Moon ขึ้นใบแรกเลย คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีพิจิกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีพลังงานของคนที่เกิดราศีพิจิกแบบหนักๆเลยนะอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะ ทีนี้นะคะนะขอดูนิดนึงแล้วกันนะ ขอดูนิดนึงว่าคนคนนั้นคือใครนะคะคนคนนั้นคือใครที่เขาจะมาส่งข้อความด่วนถึงคุณค่ะนะคนคนนั้นคือใครขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นนะใจเย็นๆนะทุกคนนะ <laughs> ใจเย็นนะเออ โอ้ยเขารักคุณเขาเจ็บปวดนะจริงๆอ่ะ คุณปฏิเสธเขามาเหรอ หืโอเคไพ่บอกว่าคนคนนี้อาจจะเกิดในราศี เอ่อมิถุนตุลกุม มิถุนตุลกุมกรกฎ มีนนะคะดูเหมือนกับว่าคนคนนี้จริงๆนะเขามีความรู้สึกให้กับคุณเยอะมากเลยเขารู้สึกว่าเออสิ่งที่มันเป็นตัวเขาอะแล้วบอกได้อย่างชัดเจนคือนะตอนนี้เขาอาจหนึ่งเลยเขาอาจจะกำลังได้รับโอกาสดีๆนะคะในชีวิต ซึ่งทำให้ความรู้สึกเขาอะมันใจฟูอะเอออาจจะเพิ่งได้รับอะไรจากคุณรู้หรือคิดเองเออเองอองเองหรืออะไรใดๆจากคุณมา แล้วทำให้เขาแบบใจฟูรู้สึกมั่นใจว่าถูกรักเป็นผู้ถูกรักมั่นใจมากนะคะอันนี้คือสิ่งแรกที่บ่งบอกความตัวเขาอย่างที่สองคนคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะหลังเนาะ ข้อกระดูกเอ็นหลังอะไรที่เกี่ยวกับหลังหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในลักษณะที่เกี่ยวกับออกปลายประสาทจุดๆต่างๆที่เป็นปลายประสาทนะคะอาจจะมีการอ่อนแรงช่วงแขนบ้างช่วงศีรษะบ้างช่วงกล้ามเนื้อตาหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะเพราะไพ่มันเป็นไพ่ที่มันไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเนาะคนคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพบางผู้บางคนเป็นแพนิคด้วยนะคะและที่สำคัญเลยคนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเยอะทำอะไรได้หลายอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อนะคะมีความมูเตลูแหละเบาๆนะบางผู้บางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อมากแต่มีความเอ๊ะใครมาเล่าให้ฟังก็ฟังแต่ไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ยไม่เชื่อไม่เอานู่นนั่นนี่ไม่ใช่ในล่าสุดเหมือนเขาเพิ่งไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะ แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเดี๋ยวรอดูขยายเพิ่มเติมนะอ่าขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะเขาคิดอย่างไรกับคุณอยู่คะณตอนนี้นะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณอยู่คะณตอนนี้นะคะ อุ๊ย คุณกับเขาอะเหมือนกันเลยนะเป็นคนที่นิสัยเหมือนกันคุณได้ไพ่คิงเหมือนกันเขาก็ได้ไพ่ King of Wands เหมือนกัน นะคะ อืมเขารู้สึกได้ว่าคุณกับเขาว่ามีความเหมือนกันรู้ทันกันเกินไป เออเนี่ยเขาเพิ่งไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา วิ เซอร์ไพรส์ไหม ถ้าไม่เพิ่งไปดูดวงมาก็เพิ่งไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ไม่งั้นก็เพิ่งจะได้รับอะไรที่เป็นมงคลในชีวิตมา เป็นเครื่องรางของขลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะอาโบลืมบอกว่าตัวเลขในชีวิตของคุณนะคะ ตัวเลขในชีวิตของคุณนะ อาจจะติดเก้าเยอะๆนะ แล้วก็เลขเบิ้ลในชีวิตนะ ตัวเลขของคุณนะ เลขเก้าเยอะๆ เลขสาม แล้วก็เลขเบิ้ลในชีวิตนะคะ อันนี้คือตัวเลขนำโชค เอ่อ ตัวเลขในชีวิตของคุณ เช่น เกิดวันที่เก้า เกิดวันที่สาม สิบเก้า สิบสาม นะคะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ หรือเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายนะคะ ติดเลขสามกับเลขเก้า แล้วก็เลขเบอร์มือถือ เลขทะเบียนบ้านอะไรใดๆก็ดี เกิด เอ่อ มีติดเลขสามและเลขเก้า ซึ่งเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีความน่ารักสดใส อารมณ์แบบสลวนบ่อย เออ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวก็น่ารัก เดี๋ยวก็น่า จะ อืม นั่นแหละ นั่นแหละนะ ประมาณนี้ อันนี้คือความเป็นตัวคุณนะ อ่ะ ทีนี้วกกลับมาที่เขาเนาะ เมื่อกี้โบลืมบอกตัวเลขไง เอ่อ ฝั่งเขานะคะ มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขห้านะคะ ติดเลขห้าเนาะ ติดเลขห้าเยอะๆ เลข เลขหนึ่ง เลขศูนย์นะคะ เยอะๆนะ เลขสองนะคะ เลขห้า เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสอง เยอะๆในชีวิตนะคะ แล้วดูเหมือนกับว่าคนคนนี้ อันนี้ต้องบอกเลยนะ เขาเองอะ เชื่อในสิ่งที่ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะตอนเนี้ยเขาเองอะรู้สึกได้ว่าคุณกับเขาคือคนคนเดียวกัน เขากำลังลังเลนะว่า เขาอยากทำความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มันชัดเจน เขาต้องการความชัดเจนนะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็อยากจะให้มันชัดเจนนะเขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหามานานและเออ ก็อยากจะแบบว่าจบปัญหาสักที อยากให้แบบชัดเจนสักที เขารู้สึกดีกับคุณนะในลักษณะที่คุณกับเขาเหมือนกันน่ะ มันเข้าอกเข้าใจกันน่ะ เออ มันเหมือนเป็นเป็นแบบคนคนเดียวกัน มีความเป็นทวินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้แหละเรามาดูกันดีกว่านะคะ คือเขาอยากได้ความชัดเจนจากคุณ ถ้าไม่ได้ไม่ได้อยากได้ความชัดเจนจากคุณ ก็อยากจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ แต่เท่าที่เห็นนะ คนคนนี้ เขามีความรู้สึกว่า ลังเล อืม ลังเลเรื่องอะไรไม่รู้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เพราะว่าไพ่อย่างที่โบบอกว่าตั้งแต่ต้นเลยเนาะ มันแอบมีพลังงานของคนเก่าเข้ามา ก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ในส่วนของคนเก่าเนี่ยมันคือฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขานะคะ นะ อ่ะ ไหนขอดูไพ่นิดนึงนะคะ ขอดูคำตอบค่ะ อ๋อ ขออภัยค่ะ ขอดู ว่าเขาจะมีข้อความด่วนอะไรถึงคุณ บอกว่าคำตอบ ก็เนี่ยแหละก็คำตอบเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นข้อความไง เออ ข้อความด่วนถึงคุณที่นี้เดี๋ยวโบจะแปลงร่างเป็นเขา แล้วเดี๋ยวโบก็จะพูดสื่อสารแทนตัวเขานะคะ ให้กับคุณได้ รู้สึกถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ นะ ในใจคนคนนี้นะ คนคนนี้ <coughs> อาจจะเกิดราศี อ่ะอย่างที่โบบอกมิถุนตุลกุมเนาะหนักๆไปที่กุมแล้วก็มีพฤษภด้วยนะคะ มีพฤษภมีกรกฎด้วยนะคะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อลืมเนาะ อ่ะขออุ้ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ใบแรกขึ้นจะเจวิวกันเลยนะ อ่ะเอาเข้าไป <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าแบบเปิดแอร์แรงๆแล้วแบบจะแบบเจ็บคอแบบนี้แหละ อืม โอ้ยขนลุก ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเก้าอี้อิดอัดอิดอัดหน่อยนะ เพราะว่าโบเอาเก้าอี้อีกตัวหนึ่งมานั่งแล้วมันแบบ เสียงมันดัง อ่ะมาฟังกันเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเป็นข้อความด่วนณตอนนี้ เวลานี้สำหรับคนที่อยู่ในสถานะนี้กันเนาะ เริ่มเลยนะคะ เธอรู้ไหมว่า เธออะ เข้ามาทำให้เรารู้สึกปั่นป่วน เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะ รู้ไหมว่า หลายๆอย่างในตัวเธออะมันทำให้เรา รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะ ดีขึ้นต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆต้องทำอะไรที่ ไม่เคยทำออกมาจากเซฟโซนออกมาจากจุดที่ตัวเองเคยอยู่ เหมือนเธอเป็นแรงบันดาลใจ ให้เรานะให้เรากล้าที่จะออกมาเจอกับโชคชะตาที่เราจะต้องเจอ ซึ่ง ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะ ต้องคิดอะไรกับเธอขนาดนี้แต่ตอนนี้ เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลยอะ เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ดีหรือไม่ดีนะที่เรา ได้รู้จักกัน แต่ที่รู้ๆเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเรา เราไม่ได้เปิดใจให้ใครเลยนะตั้งแต่มีเธอเข้ามา ถึงแม้ว่าตอนนี้เราเองจะ รู้แหละว่าสถานะและความสัมพันธ์ของเรามันจะดูแบบมีปัญหา แต่เราอะ ขณะที่เรา จะบอกอะไรบางอย่างกับเธอ เธอจะปฏิเสธเราไหม ถ้าเราอยากจะขอความชัดเจน แล้วก็ อยากให้เธอเปิดตัว จริงๆเราก็ไม่กล้าพูดแล้วเราก็ไม่ควรพูดหรอก เราอยากให้เธอเปิดตัว ว่าเรา เป็นมากกว่าคนคุย เธอจะกลัวใคร หรือเธอจะ กังวลว่า ใครจะมีปัญหากับความสัมพันธ์ของเราไหม ถ้าเธอพร้อม ถ้าเธอพร้อม เราไม่กลัวนะ ถ้าจะชัดเจนกับเธอ อะไรที่มันเป็นปัญหาเราจะรีบเคลียร์ เราจะรีบเคลียร์ตัวเอง โอเค นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ ทำไมมัน ทำไมอยู่ๆเขาอยากจะแบบ เออ แปลกๆไหม มันมีความแปลกไหม แล้ว คือมันมีความแปลกอะ โบแอบเห็นคนที่แบบ มันมีความรู้สึกว่า เหมือนคนคนนี้อยากจะแบบว่า ทำให้คุณรู้แหละว่า เขาว่า เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณ เขาอยากจะแบบว่า และในการเริ่มต้นใน ใน มันเหมือนแบบเพิ่งตัดจบอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวโบเปิด เปิดหน้าไพ่เพิ่มนะ อุ๊ย เขามีการเลือก เลือกไปแล้วอ่ะ เนี่ย เลือกแล้วมาหาคุณน่ะ เลือกแล้วอ่ะ เออ เขาเลือกแล้วอ่ะ เนี่ย เขา แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาน่าจะอยู่ในสถานะหรือความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือมาตลอดใช่ไหม แล้วมันอยู่ในลักษณะของคนที่ เอ่อ มันตัดสินใจไม่ได้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนกันอะ แต่ก็คุณก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ความสัมพันธ์คุณมันไม่ได้ซีเรียสนะ คือแบบว่าโอเคมัน มัน มันสบายสบาย มันเป็นเหมือนเพื่อนต่างคนต่างไปใช้ชีวิตนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย และถึงณจุดจุดหนึ่งอะ เขา เขารู้สึกว่าเขาตัดนะคะ อะไรบางอย่างออกไป เขามีการเลือกนะคะ เลือก เขามีการเลือกแล้ว เขามีการเลือกแล้ว แต่ไอ้ที่เขาเลือกเนี่ย ไอ้ที่เขาเลือกเนี่ย เขาแทบจะไม่มองมันเลย ไม่สนใจมันเลยอะ เออ ไอ้ ไอ้ที่เขาแบบ อยากให้แบบ อยู่แบบสมบูรณ์นะอยู่แบบสมบูรณ์น่ะเขาแทบจะไม่มองมันเลยอะเขากลับมามองฝั่งที่ แก้วมันถูกเททิ้งไปหมดแล้วถ้วยมันถูกเทน้ำทิ้งไปหมดแล้วซึ่งซึ่งโบมองว่า เขาน่าจะเลือกแล้วก็เสียดายความรู้สึก แล้วก็จะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นการเลือกที่จะมาขอโอกาสคุณเพราะว่ามันมัน มันจะต้องแบบ action อะไรบางอย่างแล้วเขาน่าจะรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาอะ ต้องการคุณ นะคะ แล้วตัวดูเหมือนแต่ตัวคุณดูมีอีโก้มากเลยนะคุณก็มีอีโก้คุณก็เอ่อพอตัวอยู่นะ มีความ ไม่ไม่สนไม่ง้อไม่อะไรอย่างเงี้ยก็พอตัวอยู่คุณก็มีแบบนี้พอตัวอยู่เพราะอะไรเพราะคุณเองก็น่าจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีคุณอาจจะแบบว่าตัดจบเรื่องความรักไปแล้วเออไม่ต้องมีก็ได้มีก็ได้มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคุณน่าจะเป็นในลักษณะนี้ทีเนี้ยพอเขาเห็นในลักษณะของคุณที่เฮ้ยทำไม เห็นคุณแล้วมัน มันดีเนาะมันมันก็ happy ดีชีวิตคุณมันดูแบบเออ happy ดีน่าน่าน่าเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม บอกว่าที่เขาเคยเลือกอ่ะเขาเคยเลือกอีกคนนึงแล้วมันเลือกผิดคนเก่าในที่เนี้ยน่าจะเป็นการแบบตัดสินใจกลับไปหาคนเก่าหรือไปเลือกคนเก่าแล้วมันรู้สึกผิดหรือเป็นความสัมพันธ์เก่าๆอะไรก็ตามแล้วเขาก็เลยตัดสินใจที่จะโอเคกลับมาง้อคุณแล้วก็กลับมาเลือกที่จะขอโอกาสหรือเลือกที่จะมาชัดเจนกับคุณในลักษณะที่อยากให้คุณเปิดตัวซึ่งโบก็รู้ว่าคุณน่ะเขาอาจจะกลัวในการขอในลักษณะนี้เพราะคุณมีอีโก้คุณแล้วคุณก็ เหมือนกับคุณก็ยังไม่พร้อมอะแล้วไพ่มันขึ้นเดือนพฤศจิกายนหนักมากซึ่งมันอาจจะแบบว่าไม่รู้นะว่าคุณกับเขามีอะไรที่เกี่ยวข้องกันในเดือนพฤศจิกายนไหม เมษายนไหมนะคะก็เห็นพลังงานของไพ่ที่มันค่อนข้างที่จะเคลียร์ชัดว่าตัวคุณเองอะ ถามว่าคุณจะปฏิเสธเขาไหมคุณก็จะไม่ปฏิเสธเขานะอืมแต่ไอเรื่องเอามาเปิดว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคบใครอยู่อย่างเงี้ยคุณคงไม่ทำอะใช่ไหม เออ ก็นะถ้าเรื่องนี้มันเป็นของคุณมันจะเป็นของคุณตั้งแต่ทีแรกนะคะก็ใดๆแล้วนะมันก็ต้องหยุดแค่ตรงนี้เพราะถ้าใครอยากที่จะ มีความเอ๊ะในใจเนาะแล้วอยากรู้ว่าเฮ้ย อี พี เนี้ยมันเป็นของเราหรือเปล่าเรื่องนี้มันเป็นของเราหรือเปล่าแล้วมันจะได้ไปต่อในลักษณะไหนแล้วมันจะอะไรยังไงถ้าอยากรู้นะคะมาดูเป็นการส่วนตัวแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวนะคะเพราะว่าอันนี้มันคือดวงรวมไม่ใช่ดวงใครคนใดคนนึงแต่คำว่าดวงรวมในที่นี้มันก็ยังจับจุดและโฟกัสราศีเกิดให้คุณได้แล้วก็ยังโฟกัสตัวเลขในชีวิตที่คุณได้เพราะฉะนั้นคนที่มีตัวเลข ในชีวิต ดังกล่าวนี้ทั้งคุณและเขานะราศีอีกหรือ energy อีกเฮ้ยมันดันตรงมันดันใช่ อยากจะมา confirm ว่าในส่วนเนี้ยมันใช่หรือเปล่าแล้วมันจะไปต่อยังไงจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบไหน อะไรยังไงอนาคตเป็นยังไง ก็มาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ แล้วบอกมาจาก อี พี นี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับฟังทุกการ support เลยนะคะ ขอให้พลังงานด้านดีเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้สมหวังกับความรักกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ